สวัสดีครับทุกคนครับอออ้น Channel ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ล้างพัดลมครับ ผมมีพัดลมตัวที่ใช้ปัจจุบันนะครับก็คือมี สิ่งสกปรกนะครับที่มันเกาะอยู่นะครับโดยเฉพาะฝุ่นนะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทำให้เรา มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือเรื่องของอาการภูมิแพ้นะครับทั้งที่เราก็ทำความสะอาดห้องเราอย่างดีนะครับแต่พอมาดูที่พัดลมนะครับก็ยังมี ฝุ่นนะครับติดตามตัวใบพัดอยู่นะครับวันนี้ก็เลยจะถือโอกาส ล้างให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่าวิธีการถอด ในตัวของตะแกรงแล้วก็เอาใบพัดออกมาล้างเนี่ยทำได้โดยวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเริ่มจากการถอดสลักนะครับของ ตะแกรงด้านหน้านี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะล้างในส่วนข้างในนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะใช้เป็น ยาสระผมนะครับ ที่เราใช้สระผมทั่วๆไปนะครับหรือใครจะใช้เป็นผงซักฟอกก็ได้นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ แปรงนะครับผมใช้เป็นแปรงซักผ้านะครับเอามา เพื่อทำการเอาไว้ขัด ในส่วนของ ใบพัดนะครับแล้วก็ตะแกรงตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับจะมีสลักอยู่ด้านล่างนะครับคือตรงนี้ ก็งัดออกเลยนะครับค่อยๆใช้สองข้างนะครับค่อยๆแงะออกนะครับ ค่อยๆแงะครับไล่ไป แล้วแต่ยี่ห้อนะครับของพัดลมครับจะมีสลักที่ไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นแบบง่ายๆนี่คือส่วนหน้านะครับ ฝุ่นนะครับเนี่ยสังเกตดูด้านในนะครับจะมีฝุ่น เกาะติดตามตะแกรงนะครับส่วนด้านในจะมี ใบพัดครับ มีใบพัดแล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นส่วนของการยึดจับตัวใบพัดไว้นะครับถ้าเราจะเอาสลักตรงนี้ออกต้องหมุนไปทางนี้ครับก็คือหมุน ตามเข็มนะตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ถอดออกมาครับแบบง่ายๆเลยนี่ครับ เต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ในส่วนของ ใบพัดแล้วก็ส่วนมากด้านในเนาะก็จะมีเส้นผมนะครับก็ทำความสะอาดด้วยการ หยิบออก นอกจากนั้นก็ยังมีอีกสลักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาตะแกรงตัวนี้ออกอีกนะครับ ก็ หมุนครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหมุนปกตินะครับก็คือ ทวนเข็มนะครับ แล้วก็ เอาออก นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนประกอบของพัดลมที่จะใช้เอามาทำความสะอาดนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้น้ำสะอาดนะครับในการล้างส่วนประกอบที่เราถอดออกมานะครับเพื่อเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ใช้ น้ำยาในการช่วยทำความสะอาดนะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้ น้ำยานะครับ เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ขัดเลยนะครับ ในส่วนของตะแกรงก็ ขัดลงไปเหมือนกันนะครับ เห็นว่ามันมีฝุ่นขัดออก เมื่อเราทำความสะอาดทุกส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอาส่วนประกอบต่างๆนี้นะครับไปตากให้แห้งครับ สำหรับในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมก็จะใช้ ผ้าชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดนะครับให้ทั่วเลยนะครับ ครับและลำดับต่อไปนะครับเมื่อเราเห็นว่าส่วนประกอบที่เราเอาไปตากนั้นมันแห้งแล้วนะครับเราก็จะทำการประกอบเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราจะเอาตะแกรงครับในส่วนหลังก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะมีสลักอยู่ สามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเราก็หันให้ รูตรงนี้นะครับ เข้ากันพอดีคือ สองอันอยู่ด้านบนแล้วก็หนึ่งอันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ เข้าไปครับแบบนี้ครับ บอกเข้าไปนี่คือส่วนแรกนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ตัว พลาสติกตัวนี้ครับหมุนเพื่อยึดตะแกรงนี้นะครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ ลำดับต่อไป จะเป็น ส่วนของใบพัดนะครับ ใบพัดก็จะมีสลักเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวยึดตรงนี้เหล็กตรงนี้จะมี สลักยื่นออกมานะครับ ในส่วนของใบพัดเราก็มีการเหมือนมีเหมือนกันนะครับจะมี สลักตรงนี้นะครับ เราก็ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ให้เข้าล็อก เข้าล็อกมันก็จะหมุนได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้ตัว ตัวนี้ครับตัวครอบพลาสติกตัวนี้นะครับ หมุนเพื่อ ล็อก นะครับใบพัดเอาไว้นะแล้วก็เหมือนเดิมครับจะหมุน เป็น ทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้ ก็จะได้นะครับนี่ก็จะอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ ตะแกรงฝาตะแกรงด้านหน้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับโดยเริ่มจากด้านบนนะครับเนี่ยด้านบนอันนี้ด้านล่างนี่ด้านบนนะครับเราก็เกี่ยวเข้าไป กับตะแกรง แล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปนะครับ ต้องใช้แรงดึงเลยนะครับ หาสลักให้เจอ มันไม่เข้า ดันเข้าไป สวยงามครับแค่เท่านี้ก็เราจะได้พัดลมที่ กลับมาใช้งานได้อย่าง ปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับไม่มีฝุ่นเกาะตามใบพัดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่องของ อออ้น Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้กับ อออ้น Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ